ข่าวดีอนุมัติยืนยันแล้ว แจกคนละ สามพันห้าร้อย บาทต่ออีก สาม เดือนก็คือคนละครึ่งเฟสสามมาแน่นอนนะคะ ส่วนเงินจะได้ใช้ในวันไหน มาฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนรับชมนะคะแม่บุ๋มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ และถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ก็ตามพาดหัวข่าวเลยนะคะ คุณอนุวัฒน์นะคะ เขาก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าจะมีการแจกเงินนะคะ คนละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาท เฟสสามนะคะ ก็คือคนละครึ่งเฟสสามต่ออีก สาม เดือนนะคะ ส่วนเงินจะเข้าวันไหนนั้นนะคะ ยังระบุไม่ได้นะคะ คร่าวๆนะคะ กระทรวงคลังก็ออกมาบอกนะคะ ออกมาแจ้งแล้วนะคะ ว่าจะมีคนละครึ่งเฟสสามอย่างแน่นอนนะคะ แม่บุ๋มก็ได้มีการลงคลิปไปแล้วนะคะว่า ทางสำนักงานการคลังนะคะ เศรษฐกิจการคลังเนี่ยเขาได้มาแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะมีการ แจกเงินแน่นอนนะคะ แต่ยังไม่ทราบจำนวนเม็ดเงินนะคะ ว่าจะให้คนละเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆให้แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เรามาฟังคลิปคุณอนุวัฒน์กันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
อ่ะก่อนจะทำงานเช้าๆนะครับไว้ปากแดงเนาะแก้แอปยังไงดีอ๋อไม่เป็นไร หลายคนถามว่าคนละครึ่งเฟสสามมีไหมมีนะครับ คือจะมีเมื่อไหร่ ตอนนี้เนี่ยคนละครึ่งก็จะหมดมีนาคมนี้เนาะพอหมดมีนาคมนี้ทางรัฐบาลอย่างเช่นท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์เนี่ยท่านบอกแล้วนะครับว่าก็คนละครึ่งหมดแล้วประมาณมีนา เราชนะกับมสามสิบสามเรารักกันก็จะหมดโครงการพฤษภาคม ก็คาดว่าคนละครึ่งเฟสสามเนี่ย จะมาให้ทุกคนได้ใช้กันมิถุนายนนะครับ อ่ะรีบตื่นแต่เช้าครับ ไม่ตอนนี้นะ มิถุนายนนะครับจำนวนเงินตัวเงิน เดี๋ยวทางกระทรวงการคลังกับสภาพัฒน์จะไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่าคนละครึ่งเฟสสามจะใช้เงินเท่าไหร่ ให้วาระเท่าไหร่ วงเงินเท่าไหร่อ๋อลืมไปนอกจากคนละครึ่งแล้ว เราเที่ยวด้วยกันก็จะมีเฟสสามนะจ๊ะ แต่ว่าต้องคุยก่อนนะครับว่ารูปแบบของเที่ยวด้วยกันเฟสสามเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าคนละครึ่งเฟสสามมิถุนายนเจอกันจ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แหล่งข่าวจากคุณอนุวัฒน์เนี่ยเชื่อถือได้ที่สุดแล้วนะคะ เคยตามเพจอื่นๆข่าวอื่นๆก็เชื่อถือไม่ได้เท่าคุณอนุวัฒน์นะคะ ก็ยังไงนะคะ วันนี้ก็เป็นข่าวจริงอย่างแท้แน่นอนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีการลงคลิปไปแล้วนะคะ บุ๋มลงคลิปไปแล้วว่า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะเขาได้ออกมาแจ้งนะคะชี้แจงว่าจะมีการ แจกต่ออีกนะคะคนละ สามพัน บาทนะคะในโครงการคนละครึ่งนะคะ หลังจากที่มีการ ปิดโครงการเราชนะนะคะน่าจะเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ สำหรับคลิปข่าวนี้นะคะขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนข่าวสารนะคะและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ